ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไหมเสียบ มันจะถูกไหมเสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ร้อนไหมร้อนจริงๆใส่หน้าเลยร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบ มันจะถูกไหมเสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
แอร์กับเดือนขอบคุณมากนะเนี่ย ทองม้วนเนี่ยอร่อยอร่อยจริงๆนะ เนี่ยกินหมดเลย8 คำหมดนะเนี่ย ชอบอร่อย
ได้แหวน เสียดายแหวนวงนี้จัง แต่เพื่อหลานที่เรารัก โธ่สงสารหลานก็สงสาร เงยหน้าคิดถึงหน้าหลาน โธ่หลานชายคนเดียว มันลำบากแล้วก็ต้องสละของให้เขา สงสารหลานก็สงสาร ร้องไห้น้ำตาไหล คัด เก่งมา
โอ้โห
ก ดูอะไร
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วค่ะ
ไปถึงไหนมา
ไปถ่ายละครมา
ถ่ายละครมา
ค่ะ
แม่พูดถึงเล่นละคร ชวนไปเล่นละครชวนแม่ไปเล่นมั่งสิ
อ๋ออยากเล่นละครเหรอคะ
จ้ะ
แล้วจำบทได้เหรอคะ
ทำไมจะจำไม่ได้ก็เราท่องทุกวันท่องทุกวันก็จำได้เองอ่ะ
อ๋อ อยากเล่นบทเป็นอะไรล่ะคะ
ฮะ
อยากเล่นบทเป็นอะไร
อยากเป็นนางเอกอ่ะ
อะไรนะ
เป็นนางเอกอ่ะ
เป็นนางเอก แหมแม่จ๋านางเอกนางเอกต้องหนูสิจ๊ะ จ้ะ
อ๋อต้องรออายุหนุ่มๆเหรอ
ต้องหนุ่มๆสาวๆถึงเป็นนางเอกได้
อ๋อนี่แก่งี้ใช้ไม่ได้แล้ว
อย่างเงี้ยเป็นแม่ดีแล้วจ้ะเป็นนางเอกไม่ได้จ้ะ
เป็นแม่ก็เล่นได้สิ
นะจ๊ะเดี๋ยวหนูไปบอกนะว่าเอ๊ะใครจะเอาแม่หนูไปเล่นละครดีไหม
บอกเขาทีได้มาบอกให้เอาแม่มารศรีไปเล่นทีสิ
อยู่บ้านเบื่อเหรอคะ
มาเบื่อ เออมานั่งนั่งนอนนอนก็เบื่อ ก็ไปหางานทำบ้างไปหาทำบ้างไปดูเขาเล่นละครบ้างยังไม่ได้อยากเล่นละครจังเลย
เอาไว้หนูไปถ่ายละครเอาแม่ไปนั่งนี่แม่แต่ไม่ได้ช่วงนี้มันโควิดออกนอกบ้านไม่ได้เอาไว้ถ้าโควิดมันจางมันหายเนี่ยหนูพาแม่ไปเที่ยวกองถ่ายดีไหมคะ
แล้ว เออ
นะเผื่อเขาเห็นแม่ปั๊บแม่มาแล้วเอาแม่เข้าฉากสักหน่อยนึง
เออ
ดีไหมคะ
ดีดีมากเลยแหละ
จ้ะ
เออ
นะเดี๋ยวหนูจะไปบอกพี่โยให้มันเป็นละครพี่โย
อย่าลืมนะไปไหนใครก็ถามหาว่าแม่ได้หายไปไหน บอกว่าอยู่กับหนูนะ
ค่ะ
นะ
จ้ะ
บอกให้หนูพาแม่ไปได้
โอ้
นะ
อะเดี๋ยวหนูจะไปบอกผู้จัดก่อนนะหนูเสนอละครตัวเองยังไม่ผ่านเอาไว้ละครตัวเองผ่านหนูเอาแม่เล่นเลยดีไหมจ๊ะ
นะ เออดี
จ้ะตอนนี้แม่ต้องพยายามดูทีวีเยอะๆแล้วก็ดูซิว่าเขาขึ้นตัวหนังสืออะไรแล้วก็อ่านตามไปก่อนนะคะความจำเราจะได้จำดีจะได้จำบทละครได้
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
นะคะ
แม่ดูทุกวันล่ะ
นะคะ
ดูทุกวันอ่ะ ดูแล้วก็ใจมันเต้นเต้นอยากเล่นบ้างจังเลย
โอเคเดี๋ยวจัดไป นะ
อยากจับ
กันตนา Training Center พร้อมเปิดห้องเรียนการแสดงเต็มรูปแบบ เริ่มพฤศจิกายนนี้มาเปิดห้องเรียนการแสดงด้วยกันนะคะเรียนได้แล้ววันนี้ค่ะที่กันตนา Training Center นะคะเขาบอกว่า 085 339 0567 โทรมาเลยนะคะและเราจะได้เจอกันค่ะ